ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะโอ้ยแสงอยู่ไหนแสงหาแสงก่อน <laughs> หามุมกล้องก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านวันนี้พามา กวาดหญ้า คุณสามีตัดหญ้าไว้ให้แล้วก็เลยมากวาด แล้วตอนเย็นให้เขามาขนขึ้นรถ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สดชื่นแจ่มใสร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมาค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายค่ะ กวาดหญ้ากันเด้อพี่น้อง ทำงานด้วยถ่ายคลิปด้วย <laughs> วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลยพี่น้อง จับถ่ายเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะมา ทำงานกันพี่น้อง ปีนี้ทำนา ทำนาไม่เขาเรียกอะไรไม่ประสบผลสำเร็จเพราะหญ้ามันเยอะ เนี่ยก็ตัดออกนะข้างหลังเจ๊ตุ่มเนี่ยตัดออกหมดเลยนะคะ ตัดทั้งหญ้าทั้งข้าวออกให้มัน เกิดขึ้นมาใหม่ ดอกหญ้ามันเยอะมากปีนี้ทำนาหญ้าพี่น้อง ทำนาข้าวได้หญ้า ปีนี้ ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ ไอ้ไอ้ที่หว่านเอาไว้ก็มีแต่หญ้าแล้วเราก็จะได้ปั่นใหม่ไถดำใหม่อีกโอ้ยพี่น้อง ลำบากเดือนสิงหาแล้วเรายังจะต้องมาดำนาอีก แต่กันยาแล้วนะเนี่ย ไปปลายเดือนมาแล้ว ขอบคุณนะคะทุกท่าน กวาดหญ้าทำงานก่อนทั้งอยากได้คลิปทั้งอยากทำงานขาทางกล้องก็ไม่ได้เอามา <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ทักทายกันนะคะ ทำงานก็อยากทำ คลิปก็อยากถ่าย แดดก็ร้อน เอาไงดีเรา <laughs> สู้ๆเนาะพี่น้อง ไงก็ต้องสู้มันเป็นหน้าที่ของเรา มันคือหน้าที่ค่ะ ที่เราจะต้องทำ มันเป็นงานของเราเราต้องส่งงาน <coughs> นั่น จามแล้วพี่น้อง แต่จามชิดๆอย่างนี้อากาศมันจะเหมือนเหมือนมันจะเริ่มสู่หน้าหนาวนะเพราะว่าเจ๊ตุ่มเป็นคนแพ้อากาศ ถ้าจามชิดๆอย่างนี้อากาศมันจะเหมือนกับสู่หน้าหนาวแล้วพี่น้อง อากาศมันจะหน้าหนาวเหมือนจะหมดฝนยังไงไม่รู้ ฝนก็ทิ้งช่วงนานเหลือเกินตกก็ตกไม่มีน้ำ ตกแค่แค่ตกลินมา เนาะพี่น้อง กวาดหญ้าออกก่อนพี่น้อง ตัวเปิดน้ำ เปิดน้ำให้มันไหลมา ฝั่งโน้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ นี่ค่ะ แปลงนี้ตัดหญ้าออก เอ้ยตัดหญ้าทั้งหญ้าทั้งข้าวแล้วตัดออก มันให้มันเกิดใหม่ หญ้าเยอะจริงๆพี่น้อง นี่แปลงนี้ตัดแล้วเห็นไหมตัดแล้วมันยังเกิดหญ้ามันยังมีมาอีก จะได้ตัดอีกรอบหนึ่งนะ ดอกหญ้ามันเยอะมากเขาเรียกหญ้าอะไรนะจำไม่ได้แล้ว เนี่ย ดอกมันคล้ายดอกผือ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม คลิปก็อยากได้งานก็อยากทำ <laughs> คลิปก็อยากได้งานก็อยากทำพี่น้อง แดดก็ร้อน เอาไงดี ทำไงทำไง ถ่ายก่อนเนาะ ถ่ายคลิปก่อนสักหน่อย ถ่ายคลิปก็จะให้ถึงแปดนาทีก็นานนานนะพี่น้อง เจ๊ตุ่มทำคลิปสั้นมาเยอะแล้ว สองสามนาทีมาเยอะแล้วก็อยากถ่ายให้แปดนาทีมั่ง อยากให้เป็นมาตรฐานไว้มั่งเนาะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์อ้าวแว่นตาก็ไม่ได้เอามามันรู้ได้กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะคะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ร่มไม้อยู่ ยังไม่ออกแดดเท่าไหร่ แต่ก็ร้อน เหงื่อไหลพักๆแล้วพี่น้อง แว่นตาฉันอ๋ออยู่นี่ แว่นตาอยู่บนหัวพี่น้อง อ่ะห้านาทีเอง โอ้พี่น้องเอาไงสามนาที จะให้ชมอะไร เอาชมสระน้ำแล้วกันเนาะ สระน้ำเราเลี้ยง เราไม่ได้เลี้ยงปลาหรอกแค่เอาน้ำไว้ใช้ประโยชน์ ชมสระน้ำเนี่ย น่าอาบจังเลย เนี่ย น่าจะอาบจังเลยนะพี่น้อง ซื้อห่วงยางมาเล่นน้ำตรงนี้ก่อนนะ สระน่าเล่นมากเลยนะ ไอ้นาแปลงนี้ก็ดีหน่อยหนึ่งข้าว ก็ถือว่างามอยู่ แต่แปลงพวกเราหว่านที่หลังนี่ไม่ผ่านเลยพี่น้อง เป็ดหายไปไหน เป็ดเราหายไปไหนดูเป็ดกันนะพี่น้อง เอาเป็ดบาบารี่มา ปล่อยเอาไว้สิบสามตัว หายไปทางไหนยังไม่ไม่เห็น ลงน้ำหมดเลยเหรอ ไปทางไหน หากินทางไหน เออไม่เห็นเลยสงสัยลงน้ำไปหมดแล้วมั้ง สงสัยไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วมั้ง เป็ดบาบารี่ค่ะ ไม่เห็นเลยสงสัยลงทุ่งนา อ๋ออยู่โน่นไงน้ำกระเพื่อมอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวไปดูหน่อย เสียงอะไร เป็ดเป็นอะไรเสียงร้อง มันมาแล้วพี่น้อง เป็ดเป็นอะไรน้ำกระเพื่อม เป็ดเป็นอะไรอะ น้ำกระเพื่อม ปิ๊บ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  เล่นน้ำอยู่ฝั่งโน้นอยู่ เนาะกำลังมา แม่กำลังพามาหัวโจก นะคะ แม่กำลังพามา ว่ายน้ำมาละ อ้าวสิบตัวทำไมหายไปสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าเห็นสิบตัว มีสิบสามทำไมเห็นสิบหายไปสามเลย เนาะ แม่กำลังพาขึ้นมาแล้วพี่น้อง ปิ๊บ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 อ่าแม่พาขึ้นมาละ เป็ดบาบารี่ค่ะ โอ้ยลูกเท่าแม่แม่เท่าลูกแล้วอือหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อแม่อยู่นี่ ไม่ใช่โอ้แม่อยู่นี่แม่ไม่ได้ลงไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้า สิบ หายไปสอง โอ้ยโตเร็วเนาะ รุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรก อ๋อแม่อยู่นี่เราก็คิดว่าแม่ไปด้วยแม่อยู่เฝ้าคอกเหรอ โตแล้วเนี่ยเป็ดบาบารี่ มาหาอาหารเหรอ พ่อเธอไม่ได้ให้อาหารไว้เหรอหืม หืมว่าไง ว่าไงคะ หืม โตแล้วนี่เป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้ว ตัวนี้ตัวโตมาก ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ